สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ยายดวนก็สิเอาเรื่องราวของผีหลอกสมัยก่อน เอามาเล่าสู่พี่น้องฟัง ผีหลอกตั้งแต่อายุ 50 กว่าปีขึ้นหลังพี่น้อง ย้อนหลังขึ้นไปเด้นี่ อีแม่ลาวเว้าให้ฟังว่า ตั้งแต่มึงน้อยๆ พุ้น ลาวว่า ตั้งแต่ยายดวนน้อยๆ ยายดวนก็เลยถามว่า ตอนนั้นข้อยอายุจักปี ลาวก็เลยบอกว่า ตอนนั้นอายุ 3 ปี ยายดวนนี่เป็นลูกคนที่สาม แล้วก็สิมีน้องอีกคนหนึ่ง น้องชาย อีแม่ลาวเพิ่งจะเป็นอันแม่ลูกอ่อน คลอดลูกคนที่สี่พี่น้อง ลาวบอกว่า แต่ก่อนกี้น่ะ เวลาปวดท้องถ่ายพี่น้อง ปวดท้องขี้นี่แหม เว้าขอโทษ มันบ่มีส้วมเนาะ ถ้ากลางคืนนี่ก็สิขุดหลุม แล้วก็ขี้อยู่เลาะเฮือนเจ้าของพี่น้อง ถ้าตอนเช้า หรือว่ากลางวัน หรือว่าพอนึ่งข้าวนี่ สิไปหลังโรงเรียน เพราะว่าป่าหลังโรงเรียนนี่ สิเป็นป่าสำหรับปลดทุกข์ของชาวบ้าน เพราะว่ามันบ่มีป่าหม่องใดพี่น้อง อันนอกจากถ้าผู้ใดมีหลังบ้าน ถ้ากลางวันนี่ก็บ่กล้าเข้าไปเด้พี่น้อง ไปปลดทุกข์นะ เพราะว่ามันมีแต่บ้านคนอ้อมแม่นบ่ล่ะ ก็ต้องไปหลังโรงเรียน ถ้ากลางคืนนี่มาได้อยู่ เพราะว่าคนบ่เห็น กลางวันนี่คนสิเห็น ลาวก็เลยบอกว่ามื้อนั้นน่ะนะ ลาวปวดท้อง ลาวปวดท้องถ่ายพี่น้อง ลาวจะปลดทุกข์ บัดนี้ลูกก็ตื่นเนาะ ลาวก็เลยบอกอีพ่อเอาลูกถ่า ได้ไม้ลำปอลาวว่า ก็เลยแบกไม้ลำปอกับเสียมบัดนี้ พี่สาวน่ะ เอื้อยลาวน่ะแหม ก็เลยว่า ถ่ากูแหน่ กูก็สิไปนำกัน ก็เลยไปนำกัน ไปหลังโรงเรียนพี่น้อง มันเป็นป่า บัดนี้หลังโรงเรียนนั่น มันสิมีต้นเปือยใหญ่พี่น้องล้ม ใหญ่อีหลีเด้ ยายดวนนี่ก็เห็นคือกัน ยายดวนสิเว้าให้ฟัง มันล้มแต่โดนต้นเปือยต้นนั้น จนกระทั่งว่ายายดวนเข้าโรงเรียน ก็ยังได้ไปขึ้นขอนไม้หยุมพี่น้อง หยุมขอนไม้แหมพี่น้อง มันสิดีดโด่งโด่งขึ้นล่ะ แต่กี้มันโตน้อยนะ มันเบาเนาะ บัดนี้เฮาหยุมจั่งซี้มันดีดขึ้นไป เฮาก็กระเด็นขึ้นไป เฮาก็ลงมาเหยียบคือเก่าแหมพี่น้อง มันม่วนแม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะ ลาวว่า มันสิมีขอนเปือย ต้นเปือยล้มอยู่ในดอนนั่น ไปฮอดลาวว่า ก็ไปขุดหลุม ขุดหลุม แล้วพากันนั่งลง นั่งลงบัดนี้ ลาวก็เลยบอกว่า ลาวบ่ทันได้ปลดทุกข์ซ้ำ เสียงคนหักไม้ หักไม้ อันลำไม้แห้งๆ แหมดังเปาะเปาะ บัดนี้กับพี่สาวนั่น เพิ่นนั่งเฮียงกัน แต่ว่ามันสิมีอันต้นข่อยบัง โพนต้นข่อยบัง ก็เลยเอิ้นกันว่า เอ้า มึงสุดแล้วซั้นบ่ มึงซะมาหักไม้ อีแม่เอิ้นถามพี่สาวน่ะแหม บัดนี้พี่สาวก็เลยว่า เอ้า กูบ่ทันได้สุดเด้ล่ะ อันกูก็ว่าแม่นมึงสุด มึงติหักไม้ ทางนั้นก็ถาม ทางนี้ก็ถาม เอื้อยน้องนั่นถามกัน ทางนี้เอื้อยนี่ก็ว่าน้องหักไม้ น้องก็ว่าเอื้อยหักไม้ บัดนี้ก็เลยต่างคนก็ต่างว่าบ่ได้หัก ยังบ่ทันได้อันปลดทุกข์พี่น้อง ลุกไปหากันพี่น้อง ลุกไปหากันไปเว้ากันว่า บ่แม่นคนบ่อยู่ข้างหลังเฮา โอ้ย เขาเห็นเฮาเบิดละ เห็นก้นเฮาเบิดแล้วล่ะ พะนะ เว้ากันนั่น ก็เลยว่าไป เฮาหยับไปข้างขอนเปือย บัดนี้ข้างขอนเปือยนั่น มันก็มีต้นทัน ต้นทันมันเกิดอันเองแหมพี่น้อง เกิดตั้งแต่พ่อแต่แม่พุ้นล่ะ ต้นทันต้นหนึ่งอยู่หั่น ก็มีขอนเปือยล้ม ไปเพิ่นก็ไปนำกันเด้ มันก็สิมีต้นไม้ต้นไหลบังเลยพี่น้อง บ่อนเป็นป่า บัดนี้น้องอยู่ฝั่งหนึ่ง เอื้อยอยู่ฝั่งหนึ่ง เสียงคนหัวละว่า บัดนี้เสียงคนหัวล่ะ คล้ายๆ ว่าคือคนหัวแบบว่าตกใจแหม บัดนี้ลาวก็เลยว่า เอ้า เสียงผู้ใดมาหัว ก็เลยเหลียวมาทางขอนเปือยพี่น้อง ไปเหลียวเห็นคนอันหยุ่มขอนเปือยแหมพี่น้อง หยุ่มขอนเปือยแหม หยุ่มลำขอนเปือยมันดีดบ่ มันอ่อน ปลายมันอ่อนแม่นบ่ล่ะ ดีดขึ้นบัดนี้ คนดีดขึ้นบัดนี้ ก็มาเหยียบลงขอนเปือย ก็พากันเบิ่ง เอ้า มันแต่ดึกเนาะ มันแต่เช้า เอ้า แม่นผู้ใดล่ะมาเหยียบขอนเปือยอยู่นี่ มาเล่นขอนเปือย บัดตอนเฮามาคือบ่มี เพิ่นเว้ากัน บัดนี้ พี่น้อง แต่อยากหัว อยากหัวเด้ อีแม่ลาวว่ากังก้ายไปหากันพี่น้อง บ่ทันฮอดแกล้งก้นแหม เอื้อยกับน้องกังก้ายไปหากัน ไปนั่งอยู่นำกัน จั่งค่อยเอาไม้แกล้งก้นแหม เดี๋ยวจั่งพากันเบิ่ง เบิ่งขอนเปือยมันอยู่ เบิ่งไปเบิ่งมา บ่มีคน ลาวว่า แต่ว่าขอนเปือยนั่น อันย้อนอยู่ยะยะอยู่ ลาวว่าขอนเปือยหยุ่มน่ะแหม ก็เลยเหลียวเบิ่งหน้ากัน ลาวว่า เอ้า มันซะบ่มีคน คนไปทางใด บัดนี้ลาวก็เลยว่า โอ้ย ขนคิงก็ลุก บัดนี้แฮงย้านลูกไห้เป็นลูกอ่อนนั่น บัดนี้พี่น้องลาวว่า ขี้ก็บ่ทันได้สุด ลาวว่าน่ะแหม บัดนี้ก็เลยพากันสิออกสวนทางพุ้น ออกอีกสวนทางหนึ่งอะแหม บ่มาทางขอนเปือยเด้ ยังบ่ทันได้ผ่านอันต้นบักทันไปอยู่ ต้นบักทันกับขอนเปือยเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆ กัน บักทันน่ะลาวว่า โลนลง ป๊าด คูโคบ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 ลงบักทันน่ะแหม ลาวก็เลยเหลียวขึ้นไปเบิ่งง่าบักทัน ง่าบักทันน่ะสั่นอยู่จั่งซี้ แต่ว่าบ่มีคน บ่มีลม บักทันนั่นว่ามันลงเบิดต้น โอ้ย ลาวว่า เสียมก็บ่เอา แล่น แล่นไผแล่นมัน ลาวเว้านั่น บัดนี้ลาวเพิ่นผู้น้อยกว่าเอื้อยเนาะ เอื้อยลาวเพิ่นผู้ใหญ่ ลาวแล่นออกหน้าเอื้อย เอื้อยนั่นฮ้องนำก้น ถ่ากูแหน่ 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 อีแม่นั่นออกพี้ หน้าโรงเรียนพี้ เอื้อยนั่นยังตามหลังอยู่ บัดมาฮอดเฮือนน่ะแหม สั่นอยู่ทั่วๆ อยู่ ลูกก็ไห้ ลูกอยากกินนมบัดนี้ ลาวเป็นลูกอ่อนเนาะ ลาวก็เอาเร็วนมให้ลูกกินบัดนี้แหม บัดนี้เทิงสั่นเทิงเว้า เว้าให้อีพ่อฟังแหม ว่าผีหลอก หลอกแต่ข้อย หลอกอยู่ป่าหลังโรงเรียน หลอกเห็นคักคัก บัดนี้อีพ่อก็เลยว่า มันอยากเอาอยู่เด้อีดอนนั่น อีพ่อลาวเว้าเนาะ ตุข่อยไปหากินจั่งซี้ ไปยิงหนูนี่ เอ้ย พ้อตลอด ลาวเว้านั่น คนก็เห็นหลายคือกัน คนก็ซา คนก็ฮู้เด้พี่น้อง คนเห็นหลาย แต่ว่าคนก็ไปคือเก่าพี่น้อง มันบ่มีหม่องไปปลดทุกข์ก็ได้ไป บัดนี้ไผไผไผก็เห็น คนก็เลยเอามาเว้าพี่น้อง เอามาเว้าบัดนี้ ผู้นี้ก็เห็น ผู้นี้ก็เห็น เอามาเว้าสู่กันฟัง บัดนี้ปัจจุบันนี่มันก็แปนเป่าเบิดแล้วพี่น้อง อันอยู่หลังโรงเรียนแปนเบิด จากที่เป็นป่าน่ะแหม แต่ว่าช่วงตอนยายดวนอยู่โรงเรียนเนาะ ขอนเปือยยังเด้พี่น้อง ได้ไปหยุ่มเล่นอยู่ อันที่ยายดวนตกขอนเปือยตายคืนนั่นล่ะ ขอนเปือยขอนนี่ล่ะ นี่ล่ะ ยายดวนเลยมาเว้าพี่น้องฟังว่า มันเป็นผีป่าหลังโรงเรียน ผีสมัยแต่ก่อนนั่น หลอกเป็นตาย้าน อีแม่ลาวเว้านั่น ยายดวนก็เลยมาเล่าให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานฟังนำกัน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง จั่งเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ยายดวนก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ